ที่ของเราเป็นที่ที่หายากจริงๆ เป็นสิ่งที่แป้งว่าถ้าคนได้มาสัมผัสถึงสนามท่าเรือของเราแล้วเนี่ยมาถึงแพทสเตเดียมหรือที่เราเรียกกันว่านรกของทีมเยือนของพวกเราแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะจากจากเสน่ห์ตรงนี้ไม่สามารถที่จะละจากการเป็นแฟนบอลสิงห์เจ้าท่าไปได้เลย ค่ะจริงๆแล้วต้องบอกว่าเมื่อประมาณช่วงวันที่ สิบเอ็ด มันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากนะคะช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แป้งก็ปรารภนะกับพี่เอว่า แป้งรู้สึกว่าแป้งทำบอลหญิงมานานมากแล้วไปบอลโลกมาแล้วอยากจะลองทำบอลชายดูบ้างทำไมทำบอลหญิงแล้วไปถึงบอลโลกแต่ว่ายังไม่มีระดับความนิยมของของประชาชนเท่าบอลชายอยากจะทำบอลอาชีพได้ติดต่อคุณองค์อาจก่อสินค้าพี่เปียกแป้งสนิทกับพี่เปียกมากอยู่แล้วตอนนั้นแล้วก็สนิทกับคุณวรีพี่เปียกก็มาหาแล้วก็มีทีมตอนนั้นมีประมาณสามทีมติดต่อมาแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีพี่หมวยนะคะพลเรือเอกอภิรักษ์นะคะท่านก็ติดต่อมายังไงก็ไม่รู้ผ่านมาทางสามีแป้งว่า สนใจทำท่าเรือไหมก็มีสองสามทีมตอนนั้นทุกคนก็พูดกันเลยว่าทำท่าเรือไม่ได้เด็ดขาดแป้งบอกทำไมอ่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเพราะเป็นทีมที่มีปัญหาเรื่องแฟนบอลแน่ๆแฟนบอล hardcore แฟนบอลแบบ เชียร์ด้วยอารมณ์รุนแรงและเป็นสนามที่ไม่มีลูกรู้ไหมว่าเขาเรียกกันว่านรกของทีมเยือนโน่นนี่นั่น แป้งบอกว่าเอ๊ะแต่มันเป็นทีมที่มีตำนานและคุณพ่อแป้งเนี่ยเคยเป็นกรรมการการท่าเรือแห่งประเทศไทยอยู่ยุคหนึ่งนานมาแล้วหลายสิบปีแล้ว แล้วก็มองว่าเป็นเราเป็นคนกรุงเทพอยากทำทีมที่อยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วก็แทบจะมีทีมเดียวเลยมั้งคะที่เป็นทีมที่มีแฟนบอลที่หนาแน่นแล้วก็อยู่ในใจกลางกรุงเทพ แล้วก็เป็นทีมที่เก่าแก่ตั้งมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ ก็เลยตัดสินใจทำท่าเรือก็มาถึงวันแรกก็ไปเปลี่ยนชื่อด้วยนะคะเปลี่ยนชื่อเป็นทีมเป็นเป็นโลโก้เป็นม้าเสร็จแล้วแฟนบอลไม่ happy ก็เลยรีบเปลี่ยนกลับมาเป็นสิงห์เข้ามาเจอจำได้เลยว่าโค้ชยังเป็นน้าช่วยสมชายเชยบุญชุมซึ่งท่านก็น่ารักคิดถึงนะแล้วก็ ทุกคน register ตัวฟุตบอลกันหมดแล้ว รู้เลยว่าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต้องไปเยือนบุรีรัมย์ เป็นวันวาเลนไทน์ก็ เป็นที่มาของว่าทำไมถึงได้เลือกท่าเรือแล้วก็เปิดตัวเลยนะก็ จากมันถึงวันนี้ก็เหมือนเดิม ยังเป็น อะไรที่ท่าเรือยังเป็นอะไรที่อย่างที่แป้งบอกเสมอว่าแป้งรักท่าเรือมากเป็นอะไรที่ มีสีสันมีชีวิตมีจิตใจแล้วก็คำว่า ทีมการท่าเรือแฟนบอลการท่าเรือเนี่ยมันหมายไปถึงส่วนผสมหลายๆอย่างเลยค่ะมันหมายถึงนักกีฬาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นโค้ชรุ่นสู่รุ่นแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือแฟนบอลจากรุ่นสู่รุ่นเช่นกันเราจะเห็นว่าสนามนี้เต็มไปด้วยแฟนบอลทั้งรุ่นเก่าแฟนบอลที่เป็นเด็กแฟนบอลที่เป็นชาวต่างชาติคนเกาหลีทุกอย่างดารา มันอยู่ในสนามนี้ทุกคนมีส่วนเกี่ยวข้องกันหมด คนที่มาขายของอยู่แถวๆตรงช่วงนี้นะคะคนพ่อค้าแม่ค้าหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นแล้วก็ แฟนบอลต่างต่างจากต่างจังหวัดแฟนบอลจากทุกที่เนี่ยมันเข้ามามันเป็นส่วนผสมที่แป้งว่า หายาก ถามว่าโชคดีไหมก็โชคดีที่ได้มาทำทีมการท่าเรือแล้วก็ถามว่าเคยมีคำหนึ่งว่าจะเสียใจไหมที่จะมาทำการท่าเรือไม่มีแม้แต่คำเดียวไม่มีแม้แต่นาทีเดียวไม่ว่าจะผ่านแล้วก็เป็นอะไรที่ผ่านทุกผ่านร้อนมาเยอะนะคะผ่านทั้ง ทุกวันแข่งขันนะชนะก็เหมือนขึ้นสวรรค์แพ้ก็เหมือนตกนรก แต่ว่ามันมีทุกรสชาตินะคะจำได้ไปเยือนชัยนาทนะคะโอ้โหมีแฟนบอลเปี้ยงก้อนหินกันก็วิ่งไปห้ามนะคะจำได้ถึงรสชาติของที่สะเทือนใจมากก็คือตอนนั้นอยู่ฝรั่งเศสแล้วก็เป็นปีที่ไปแข่งที่หนองบัวพิษเป็นเกมบอลถ้วยของลีกคัพ แฟนบอลเสียชีวิตและเป็นแฟนบอลที่รู้จักดีไม่ว่าจะเป็นน้ามิ่งส้มน้องขนุนวันนั้นตกใจมากนะเป็นวันที่เศร้าของแฟนเพราะเราบอกว่าที่นี่มันไม่ใช่แค่สนามนะคะแต่มันเป็นมากกว่านั้นมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของคนแถบนี้เขาถึงเรียกกันว่าที่นี่คลองเตยแต่แป้งว่ามันไม่ใช่แค่คลองเตยแหละต้องใช้คำว่าที่นี่ท่าเรือเพราะท่าเรือมันอยู่ในใจของคนอีกมากมายไม่ใช่เฉพาะที่คลองเตยแล้วค่ะ พูดแล้วจะร้องไห้อะ ใจหายค่ะแล้วก็ผูกพันมากแล้วก็คิดว่าไม่มีทางที่จะไปทำทีมอื่นได้นอกจากทีมท่าเรือ ถึงแม้ว่าการทำทีมท่าเรือจะเป็นการที่ได้รับ เอ็ม โอ ยู ต่อมานี่เพิ่งต่อไปอีกห้าปีนะคะก็ แต่ว่าหาที่ไหนที่จะเหมือนที่นี่เนี่ยก็ยากจริงๆคงจะไม่ไม่ไม่สามารถไปรักทีมอื่นได้นะคะก็อยู่มาแปดปียังไม่ถือว่าไม่ประสบผลสำเร็จแต่ว่าก็มีสถิตินะว่าไม่ได้แย่เคยได้แชมป์ เอฟ เอ ครับนะคะแล้วก็ได้ที่สามนี่ได้จนเบื่อแล้วได้ที่สามมาสี่ครั้งแล้วมั้ง หวังว่าปีนี้ถ้าแป้งจากไปก็ยังมีเหลือ ถ้วยรีโวครับอยู่นะคะแล้วก็ ก็ยังลุ้นนะลุ้นที่หนึ่งก็ยากนะที่สองก็ยังมีความหวังแป้งมีความภาคภูมิใจมากนะคะแป้งเป็นประธานผู้หญิงคนแรกแล้วก็สามารถดึงตาข่ายแฟนบอลหลายคนคงจะทราบว่าเราเดินกราบเดินไหว้เลยนะคะว่ามารักสนามของเรามารักทีมของเรากันนะคะให้ขอถอดตาข่ายแล้วก็จากวันนั้นสู่วันนี้นะคะแฟนบอลท่าเรือไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะแล้วก็ทราบนะคะว่าเขามีความผูกพันกับที่นี่เช่นกันนะคะก็เปรียบเสมือนบ้านอีกบ้านหนึ่งครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งของพวกเราแป้งโดนว่าอยู่เสมอนะคะว่าระบบครอบครัวแต่แป้งก็บอกว่าจริงๆแล้วครอบครัวท่าเรือนะวันนี้มันใหญ่มากมันรวมถึงแฟนบอลทั้งหมดแล้วก็อาจจะอีกหลายๆอย่างนะคะแล้วก็คำว่าครอบครัวนะจะมีการกระทบกระทั่งหรือว่าอะไรกันบ้างแต่ครอบครัวก็คือครอบครัวเสมอ อยากจะฝากอะไรถึงแฟนบอลท่าเรือเหรอคะอยากจะบอกว่าที่ของเราเป็นที่ที่หายากจริงๆเป็นสิ่งที่แป้งว่าถ้าคนได้มาสัมผัสถึงสนามท่าเรือของเราแล้วเนี่ยมาถึงแพทสเตเดียมหรือที่เราเรียกกันว่านรกของทีมเยือนของพวกเราแล้วเนี่ย ไม่สามารถที่จะ จากจากเสน่ห์ตรงนี้ไม่สามารถที่จะละจากการเป็นแฟนบอลสิงห์เจ้าท่าหรือสิงห์ท่าเรือไปได้เลย แป้งรักท่าเรือมากนะคะ
จำทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมาได้นะคะ ทุกสุขตลอดแปดปีที่ผ่านมา ถึงแป้งจะ อำลาจากตำแหน่งประธานสโมสรนี้ไปนะคะ แต่บอกได้เลยนะคะว่า บ้านหลังนี้ก็คือบ้านของแป้งนะคะ ก็ คงไม่มีทีมไหน ที่แป้งจะไปทำอีกในอนาคตไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ก็คงจะเริ่มต้นที่ท่าเรือ และก็จบลงที่ท่าเรือ แต่เพียงทีมเดียว ขอบคุณนะคะ แฟนบอลทุกคนนะ
บอลเชื่อว่าพี่แป้ง จะยังคงรัก จะยังคงคิดถึง และก็จะยังคงอยู่เคียงข้างพวกเราและชาวท่าเรือตลอดไป
พวกเราอ่ะเกือบจะไม่มีทีมเชียร์กันแล้ว ไม่ว่าพี่จะเหนื่อย หรือพี่จะท้อจากที่ไหนอ่ะที่นี่ก็พร้อมที่ต้อนรับพี่เสมอ